และในภารกิจต่อไปเราจะได้ไปทำงานกับวัยรุ่นพันล้านโดนัลด์เลิฟครับ มหาเศรษฐีพันล้านครับ พอเราไปถึงแล้วนะครับ นี่โดนัลด์เลิฟครับ มันก็ทำท่าอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ นี่ตอนนี้เรามาที่อาคารสหกรณ์ของมันนะครับ เป็นสหกรณ์เครดิตในถนนเจฟฟิสันนะครับ เพื่อพบกับโทนี่เนาะ และโดนัลด์เลิฟครับ หรือว่าเลิฟนะ มันก็ติดต่อเราผ่านสวัตโตเล่
We're gonna have quite a night tonight.
นั่นแหละนะครับ มันบอกว่าคืนนี้จะ มีงานปาร์ตี้นะปาร์ตี้ศพ
First, we need to go and pick up the guests. Come,
ด้วยโทนี่ก็งงนะครับ
before our guest of
อะไรของมึงวันนี้นะครับ มันบอกว่าคืนนี้เราจะดื่มด่ำแล้วก็สนุกสนานกัน และนายไปรับแขกของเราหน่อยนะ อืม แล้วก็แขกของเรานี่จะถูกส่งมา แล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ห้องแลบพยาธิวิทยาอะไรของมันวันนี้นะครับ และเราก็ได้รับคำสั่งไปนำศพกลับมาให้กับมันนั่นแหละนะครับ ภารกิจก็ง่ายจัดนะ แค่เราไปขโมยรถขนศพแค่นั้นแหละนะครับ นี่กับอีตาลุงหัวเถิกเนี่ยก็สมกับเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ เอาไปพิสูจน์ที่แลบอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะ อืม แล้วก็ไปเอาศพมาครับ แล้วก็นำไปส่งที่ตึกของเลิฟเลยนะครับ นี่ตึกนี้มีชื่อว่าเลิฟมีเดียครับ เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ลูกพี่สั่งมาก็ต้องทำตามครับ มันได้ตังอะไรเงี้ย โทนี่ทำหมดภารกิจต่อไปครับให้เราเดินทางไปที่อาคารของโดนัลด์เลิฟครับ ที่กำลังสร้างอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับโดนัลด์เลิฟครับ เหมือนจะหาเสียงด้วยนะครับ แล้วก็ต้องการให้เราไปขับรถแล้วก็รณรงค์หาเสียงเนาะ ก็จะให้เราไปแข่งกับไอ้ไมค์โอโดโนแวนนะครับ ไอ้หมอนี่นะครับ ก็เป็นคู่แข่งของลูกพี่เลิฟของเรานะครับ แล้วก็โอเคครับ ได้เลยลูกพี่เอ้ยนี่โคนบ้านเดียวกันอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็จะเป็นเพลงนี้เนาะ ถ้าทุกคนจำได้ เห็นขับผ่านทุกวันเลยทีเดียวเชียวนะครับ หาเสียงเนี่ย โอ้ใช้เพลงอื่นเถอะพี่นะ แล้วก็แล้วก็ตะเวนไปยังจุดต่างๆนะครับ พอเราทำเสร็จครบห้าจุดนะครับ เราก็มากำจัดรถของคู่แข่งด้วยนะครับ เพื่อให้ไอ้โอโดโน่เนาะมันไม่ได้เสียงเพิ่มมันเองครับ โอ้โห ทำกันขนาดนี้กันเลยทีเดียวเชียวครับ นี่ก็คือคู่แข่งเขาหาเสียงอยู่นะครับ <laughs> เราก็ต้องมากำจัดรถคู่แข่งด้วยนะครับ แต่ว่ามีเกร็ดความรู้นะครับ ถ้าเรากำจัดรถคู่แข่งครบสองคันนะครับ เราจะได้โบนัสเพิ่มในภารกิจนี้ด้วยนะครับเนี่ยไปลุยกันต่อครับ กลับมาหาโดนัลด์เลิฟครับ นี่พอเรามาถึงแล้วนะครับ โดนัลด์เลิฟนะ มันก็จะคุยภาษาสเปนกับเรานะครับ โทนี่บอกว่า เฮ้ย ผมคนอิตาลีนะครับ เพิ่งได้แชมป์บอลโลกมานะ อืม คุณจำได้ปะเนี่ยนะ อืม ก็ เออ ใช่ใช่ขอโทษด้วยแล้วกันนะ โดนัลด์เลิฟก็บอกว่านะ เนื้อมนุษย์นี่มันอร่อยจุงเบยเลยนะ อืม ไม่ติดฟันด้วย เออ อะไรวะเนี่ย โทนี่ถึงกับอึ้งนะครับ เออ มึงกินเนื้อมนุษย์
I already ate, thanks.
งั้นเหรอเออก็คงอย่างนั้นนะนะก็อร่อย
Oh, too bad. It's fantastic.
ดีเออเอาพูดเรื่อง
I have some more delicacies about to be served.
ใหม่ดีกว่าพวกเรานะ
The liberals
เออพอดีตอนนี้ฉันมีแผนที่จะ
field day, of course, but
เอาชนะการเลือกตั้งกับ
how little they know of life's real pleasures.
เจ้าไม้โดโนแวนนะอืมก็
Sophistication and democracy have always been such
อยากจะกำจัดคน ของตระกูล มันด้วยนะก็แบบว่าคน ที่ช่วยหาเสียงนะ
uneasy bedfellows.
แหล่งคนศรัทธาอะไร
Listen, Don, we need to win this election, okay?
งี้เออมึงพูด สั้นๆ
We need to make sure that there's uh, no
หน่อยไม่ได้เห รอ เอาสั้นๆเลยก็คือมึงอยากให้กูไปฆ่าคนที่
skeletons in the closet, if, uh,
ช่วยหาเสียงมันใช่ไหม
you know what I mean? Right. What I mean is,
ใช่ไหมไอ้หนุ่ม
how do we take care of this O'Donovan guy who's covered for, um, standing in for the Forellis?
เออ ใช่ใช่ใช่ คงอย่างนั้นนะมั้งนี่งึก หัวหน่อยนะ โหดจัดเลยนะครับ
The guy has a lot of
ใช่นั่น ก็คือความหลงไหลของพวกเราเนะมันคือความมหัศจรรย์นะไอ้หนุ่มไม่ไปช่วยหน่อยละกันนะอืม
all kinds of deluded
เฮ้โทนี่
Um, um, Parnari,
ช่วยหน่อยละกันนะเดี๋ยวฉัน จะห่อไปให้นาย
you know?
ด้วยนะไอ้เนื้อมนุษย์เนี่ยอืม
Arrivederci, amigo. Humphreys,
ขอบคุณอีกในนะกันนะ
bring out the offal.
โทนี่คุยกับกูหน่อยสิอืม ดูดิโอ้โหตามันโรคจิตมากนะครับและที่นี่นะเราก็ไปที่สำนักงาน เอ เอ็ม ซี โอ นะครับนี่ตึกแรกเลยนะครับนี่ก็จัดการเก็บให้เรียบครับจังหวะนี้นะครับกับจ้าเฮ้ยไม่ใช่ดิกำจัดกับจาอะไรไหมเนี่ยกำจัดผู้รณรงค์หาเสียงให้กับฝั่งตรงข้ามนะครับจัดการให้หมดเลยนะครับส่วนจุดที่สองนะครับมาที่ห้างสรรพสินค้าในนิวพอร์ตนะครับนี่โอ้เก็บเรียบส่วนจุดสุดท้ายนี่ยากเอาเรื่องนะครับทุกคนนะตรงนี้นะเพราะว่ามีคนที่อาวุธครบมือเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็จัดการให้หมดครับภารกิจก็จะเสร็จสิ้นเลย ในภารกิจต่อไปโคตรยากครับทุกคนนะจนต้องเปลี่ยนเวอร์ชันเล่นมาเล่น พี เอส พี แล้วนะครับจังหวะ
Antonio, good to see you.
นี้นะครับก็คือ
Now, I'm no Democrat, but even I draw the line at vote rigging.
ภารกิจ เผา ทำลายบัตรคะแนนเสียง นั่นเองครับนี่
Did you know the Forellis own a silent share of a company making the new voting machines?
แล้วก็มาหาเลิ ฟนะครับเลิฟก็บอ กว่า ไอ้พวกตระกูลฟอร์เรนลี่นะก็คือ
Bad, right? Well, we certainly can't trust
เจ้าของหุ้นส่วนในบริษัทที่
them. No,
ผลิตเครื่อง
it's best if they all have a major malfunction.
ลงคะแนนเสียงเอาอะไรวะเนี่ยอืมแล้วก็ไอ้ตระกูลฟอร์เรนลี่นี้นะครับก็คือตระกูลที่มันไล่ยิงเรานะครับทุกคนนะเออได้โอกาสแก้แค้นแล้วได้เลยผมตอบรับนะและโดนัลด์เลิฟครับมันก็บอกว่าให้เราไปทำลายโรงงานพวกมันให้หมดนะครับที่ฟอร์สเตาตันนะครับนี่แล้วก็มาที่ร้านขายปืนก่อนนะครับแต่ไม่ต้องซื้อปืนนะครับมาซื้อเครื่องพ่นไฟครับนี่โอ้โหจังหวะนี้นะครับแล้วก็ได้รู้จักเครื่องพ่นไฟในภารกิจนี้แหละนะครับแล้วก็ไปที่โรงงานของมันเลยนะครับในสเตาตันอะไรเมื่อกี้เนี่ยนะครับ <laughs> อ่ะมันคือสเตาตันเนาะแล้วก็เดินทางมานะครับแล้วก็เผาบัตรคะแนนเสียงของมันให้วอดให้หมดเลยนะครับแต่พวกมันจะแห่กันมาแบบยกขโยงทั้งตระกูลเลยก็ว่าได้ครับทุกคนนะอืมก็เอาอาวุธอะไรต่างๆไปให้เยอะนะครับเปิดโปรได้เปิดเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับโคตรโหดภารกิจนี้แล้วก็ทำลายพวกมันให้หมดนะครับหลังจากนั้นพวกมันก็หลบหนีนะครับรู้ว่าเราเป็นลูกแลมโบ้นะครับนี่โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วไอ้หมอนี่แม่งไม่ตายโอ้เฮ้ยยิงยังไงก็ไม่ตายแม่งเปิดโปรชัดๆนี่มันก็หนีออกมานะครับแล้วก็ต้องมาจัดการพวกมันนะครับแล้วก็ค่ายหมดครับทั้งสองรถตู้นะครับนี่ และหลังจากนั้นนะครับให้เราหนีออกจากพื้นที่ครับ ภารกิจก็จะเสร็จสิ้นนั่นเองครับ แล้วก็มีเกร็ดความรู้ด้วยนะครับ ถ้าเราเล่นผ่านนะครับ เราก็จะเล่นผ่านนั่นเอง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ตลกปะวะ <laughs> ในภารกิจต่อไปครับ โดนัลด์เลิฟเหมือนจะมีเรื่องเครียดนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะ กระแสของการเลือกตั้งนะครับ ดูเหมือนว่าจะเอ็นเอียงไปหาไอ้โอโดแวนเฉยเลยนะครับ นี่แกก็บอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ากระแสนะมันจะช่วยให้ไอ้โอโดแวนเป็นนายกเทศมนตรีแทนฉันได้นะ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกเป็นกังวลกว่านะ ก็คืออาจจะมีการลอบโจมตีจากพวกตระกูล Forelli นะ อืม และโทนี่ก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรมีผมอยู่นะ ไม่มีใครจัดการคุณได้นะ นอกจากผมนี่แหละ <laughs> อะไรวะ อืม และทีนี้ครับเราก็บอกว่าเฮ้ยลูกพี่ใจเย็นเดี๋ยวผมพาไปนี่ผมจะดูแลคุณเอง และเราก็ขับรถลีมูซีนนะครับ ไปกับโดนัลด์เลิฟเนาะ และแน่นอนครับ อย่างกับโดนัลด์เลิฟเตรียมไว้ครับ นี่ก็เหมือนกับโดนัลด์เลิฟพูดนะ จะมีการโจมตีกูแน่นอนนะ ก็สมใจปากครับทุกคนนะ นี่เลยพวก Forelli นะครับ ในระหว่างที่ขับรถเนาะ มันก็มาลอบโจมตีนั่นเองครับ เราก็ต้องช่วยลูกพี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยซอยหนึ่งในนิวพอร์ตเนาะ พอเราโดนโจมตีแล้วนะครับ เราก็ต้องช่วยลูกพี่เนาะ โดยการใช้ sniper เมื่อกี้แหละนะครับ พอเราช่วยได้นะครับ เราก็แค่กลับมาส่งโดนัลด์เลิฟที่ตึกของพี่แกนะครับ นี่แกก็จะขอบคุณเราแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะครับ โอ้ยรีบไปไหนแล้วพี่โถกลัวตายนี่หว่า และในภารกิจต่อไปครับ ดูเหมือนว่าการเลือกตั้งใกล้จะจบลงแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ไอ้ โดนัลด์เลิฟนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตูดไม่ติดเบาะแล้วจังหวะนี้นะครับ งานเข้าแล้วโทนี่ ดูว่าการเลือกตั้งนี่ใกล้จะจบลงแล้วนะ แล้วเอาไงล่ะครับ ลูกพี่สั่งมาได้เลย ก็ไปขโมยบัตรแล้วก็มาเขียนบัตรของเราแทนอะไรเงี้ย อืม ก็ฉลาดนะครับเนี่ย <laughs> ก็คือดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ ไอ้การลงเลือกตั้งนะ มันใกล้จะจบแล้วนะครับ โดนัลด์เลิฟก็สั่งให้เรามาขโมยบัตรนั่นเองครับ แล้วก็จะเปลี่ยนบัตรนั้นให้กลายเป็นคะแนนของตัวเองนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับ มีเกร็ดความรู้อีกแล้วนะครับ ก็คือโดนัลด์เลิฟเคยรณรงค์ว่า เอ่อ ต่อต้านทุจริตนะครับ ทุกรูปแบบเลยทีเดียวเชียว แต่กูขอทุจริตเอง อืม ประมาณนั้นแหละนะ อืม และทีนี้ครับเราก็มาจัดการไอ้พวกที่กำลังจะเอาไปนับบัตรเนาะ ที่มีคะแนนเสียงอยู่ในรถตู้แล้วก็รถต่างๆนะครับ แล้วก็ตะเวนไปทั่วเลยนะครับ จัดการผู้ที่มีบัตรเนาะ ที่เขากำลังจะเอาไปส่งนะครับ แล้วก็ จัดการให้หมดนะครับ นี่และในระหว่างทางนะครับ Donald Love มันก็จะโทรมาเป็นระยะระยะด้วยนะครับ ว่าเฮ้ยโทนี่รีบหน่อยนะมีการส่งบัตรเลือกตั้งอีกแล้วนะแล้วมันก็จะบอกจุดมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต้องไปจัดการนะครับ นี่เฮ้ยเอาคะแนนเสียงลูกพี่กูมามึงจะวิ่งไปไหนนี่โอ้โหกระซวกเขาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้พัสดุแล้วก็บัตรมาเรียบร้อยครับ ตอนนี้แล้วก็ไปแก้เป็นคะแนนของลูกพี่เราเองเลยทีเดียวเชียวโอ้โหขนาดนั้นเชียวและในภารกิจต่อไปเราต้องเปลี่ยนกลับเป็นชุดสูทนะครับ เพราะว่าเราจะได้กลับไปทำงานกับลูกพี่สวัสดโตเล่แล้วโอ้โหคิดถึงจุงเบยนะครับ ก็คือตอนนี้ลูกพี่เรากบดานอยู่นะครับ อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ รับภารกิจไปมั่วเลยนะครับ ทั่วแมปเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็เดินทางมาที่ท่าเรือนะครับ เราจะได้พบกับลูกพี่ของเรานะครับ ที่กำลังนั่งเอ่อไอ้สปีดโบ๊ทอยู่นะ แล้วก็บอกให้เราขึ้นมานะครับ เพราะว่าแกต้องการคุยกับผู้ช่วยฟันโก้ฟอเรนลี่นะครับ ก็คือผู้ช่วยนายกเทศมนตรีนั่นเองเนาะอืมนี่เลยพอเรามาถึงนะครับเราก็บอกว่าให้มันขึ้นเรือเรานะครับ มันก็งงนะครับ มึงจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าแถวนี้ตำรวจอยู่กันเพียบเลยนะ มึงไม่กลัวเหรอ กูไม่กลัวหรอกนี่เลย แล้วก็จับตัวมันนะครับ ขึ้นมาบนเรือซะงั้นเชียวนะครับ และแน่นอนนะครับ อยู่ดีๆตำรวจหน่วยข่าวกรองก็มากันตรึมเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่มาซ้ายมาขวาเลยทีเดียวเชียวนะ แค่อยากจะคุยนะครับ มันเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับนี่นะ ก็คือไอ้คนที่เราจับตัวมานะ ก็คือผู้ช่วยนายกเทศมนตรีนะ แต่ตัวเกมยังไม่บอกนะครับว่าจะคุยเรื่องอะไรกันนะครับแค่ให้มันขึ้นมาบนเรือเฉยๆเนาะแล้วทีนี้ครับแล้วก็จัดการให้หมดเลยทีเดียวเชียวครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่มันคุยกันเนี่ยก็คือจากที่อ่านดูนะครับ เหมือนไอ้สวาโตเล่นะครับ มันต้องการที่จะให้นายกเทศมนตรีเชื่อฟังมันเนาะแล้วก็ต้องเอาไอ้หมอนี่นะครับ ไปเกลี้ยกล่อมนายกเทศมนตรีอีกทีหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่านายกเทศมนตรีนะครับจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกชิชิลีด้วยนะครับ และทีนี้สวาโตเล่ก็พาเรามาส่งที่ท่าเรือนะครับ เหมือนภารกิจนี้สวาโตเล่แค่อยากให้เรามาคุ้มกันแค่นั้นนะครับ แต่แกก็ยังไม่บอกนะครับว่าจะพาไอ้ผู้ช่วยนี่ไปทำอะไรนะครับ มีความลับต่อกันด้วยเหรอลูกพี่อะไรวะเนี่ย ในภารกิจต่อไปแย่แล้วนะครับ ลูกพี่ซาวาโตเล่เราสร้างเรื่องอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลูกพี่ซาวาโตเล่ของเรานะครับ ติดต่อเราผ่านโทรศัพท์สาธารณะในเมืองเทอริงตันนะครับ แล้วแกก็พูดไปแล้วก็มีเสียงปืนดังออกมาในปลายสายด้วยนะครับ ลูกพี่บอกว่าเฮ้ยโทนี่แย่แล้วตอนนี้นะฉัน มาสอดส่องดูพวกตระกูล Forelli นะอืมที่ฟอร์สเตลตันนะ และตอนนี้เราก็เริ่มทำสงครามกับพวกซันดาโก้ไม่ใช่ดิซินดาโก้แล้วนะตอนนี้นะโทนี่เอ้ยช่วยกูด้วยนะกูยังงานเข้าแล้วตอนนี้นะและเราก็โอเคครับได้ลูกพี่เดี๋ยวรอแป๊บนะครับเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำแป๊บเดี๋ยวไปช่วยอืมและทีนี้ครับเราก็ไปหารถลิมูซีนนะครับที่ใต้ตึกเนาะและรถลิมูซีนคันนี้ครับมันมีความพิเศษนะเพราะว่ามันสามารถกันกระสุนได้นั่นเองครับโอ้ยเพิ่งรู้นะครับเนี่ยโธ่แล้วยามไม่อยู่ด้วยเมื่อกี้ต้องชน <laughs> ไอ้ป้ายไปเนาะอ่ะทีนี้ครับเราก็มาช่วย Salvatore นะครับแต่ Salvatore อยู่ในสุดเลยนะครับภารกิจนี้โอ้โหเตรียมเกาะเตรียมกระสุนมาให้เยอะนะครับเพราะว่าไอ้พวกซินดาโก้พวกนี้มันเยอะจัดกันเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะซินดาโก้หรือ Forelli ว่าลืมแล้วไม่ใช่ดิทุกคนไอ้พวก Forelli นะครับเสื้อปกติเนี่ยอืมและทีนี้ครับเราก็มาช่วย Salvatore ออกไปให้ได้นะครับ Salvatore ระหว่างทางนะครับแกบอกว่าเฮ้ยโทนี่พากูไปซ่อนตัวก่อนเดี๋ยวกูตายก่อนนะแล้วทีนี้ครับแล้วก็พาลูกพี่เรานะครับมาหมกอยู่ที่นี่เลยที่โรงรถของเรานี่นะเฮ้ยลูกพี่หลบอยู่ในโรงรถก่อนนะอืมเดี๋ยวเรื่องมันสงบเดี๋ยวค่อยออกมาเอาซะงั้นเชียว ไปลุยกันต่อในภารกิจต่อไปครับให้เราเดินทางมาที่วิทยาเขต Liberty City ครับก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์นะครับจากพี่ซาวาโตเล่อีกแล้วนะครับซาวาโตเล่ปลายสายบอกว่าเฮ้ยโทนี่เกือบลืมไปเลยนะเพราะว่าฉันมีอะไรสนุกสนุกให้กับแกได้รับชมได้รับใช้ได้เล่นด้วยนะที่รถตู้อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละนะไปเจอรถตู้ของฉันด้วยไปหารถตู้นั่นแหละนะเราก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลคาสันเจเนอเรลนะครับนี่ที่ตรงนี้เลยนะเราก็ขึ้นรถตู้อะไรวะเนี่ยลูกพี่กูสั่งไปก๋วยเตี๋ยวเลยและทีนี้ครับภาพก็จะตัดมาที่ไอ้เปาลีซินดาโก้นะครับอืมมันกำลังขึ้นรถของมันนะครับเพื่อที่จะไปเจรจาสงบศึกกับพวก Forelli นะครับเฮ้ยมันจะสงบศึกกันว่ะและทีนี้ครับพวกของสวาโตเล่นะครับมันก็เลยติดตั้งเหมือนทำให้รถของไอ้เปาลีเนี่ยมันสามารถบังคับได้โดยไม่ต้องมีคนขับมันเองครับและทีนี้นะงานเจรจาก็เริ่มขึ้นนะครับแต่เราเอารถของไอ้เปาลีนะมาขับชนพวก Forelli นั่นเองครับเพื่อให้พวกมันเข้าใจผิดนะครับแล้วก็จะทำให้การคุยเจรจามันล่มด้วยนั่นเองครับโอ้โหสมองของลูกพี่สวาโตเล่นี่โคตรที่จะฉลาดเลยนะครับและทีนี้ไอ้เปาลีมันก็วิ่งหนีไปครับมันรอดไปจากเหตุการณ์นี้ครับแต่เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปนะมันก็ทำให้ Forelli กับซินดาโก้ยังไม่ที่จะสงบศึกกันนั่นเองครับนี่มันก็เป็นผลดีต่อตระกูลลีโอเน่ของลูกพี่เรานั่นเองและต่อไปครับให้เราวิ่งมาที่ร้านขายรถที่หลังร้านนะครับมันก็จะมีโทรศัพท์ดังอยู่ครับแล้วก็รับสายจากซาวาโตเร่นะครับซาวาโตเร่บอกว่าจะมีคนส่งข่าวนะจากกลุ่มชิชิลีนะมันกำลังจะทำให้กลุ่ม Forelli และซินดาโก้ มันกลับมาคุยกันดีอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าการทำให้สองกลุ่มนี้นะหรือว่าสองแก๊งนี้ Forelli กับซินดาโก้มันแตกคอกันนะ มันก็จะทำให้ธุรกิจของลีโอเน่มันดำเนินได้ดีขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็รู้เหตุผลจากภารกิจก่อนนะว่าลูกพี่นี่จะทำให้เขาแตกคอกันทำไมเนาะ และทีนี้นะลูกพี่ก็บอกว่าไปเก็บไอ้ส่งข่าวคนนั้นเลย เอาซะงั้นเชียว โอ้โหต้องฆ่าคนอีกแล้วเลยครับเนี่ยนะครับ นี่เลย แล้วก็จัดการตามลูกพี่บอกนะครับ นี่ลูกพี่ว่าไงผมก็ว่างั้นนี่เลย หลังจากจัดการเสร็จภารกิจก็จะเสร็จสิ้นเลยนะครับแหมกำจัดเป็นผักปลากันเลยทีเดียวเชียวครับจังหวะนี้ สรุปอีกทีนึงครับ ในเกมตอนนี้มีสี่แก๊งครับ แก๊งของเราก็คือแก๊งลีโอนี่นะ และอีกสามแก๊งที่กำลังจะรวมหัวกันก็จะมีชิชิลี ฟอเรลลี่ และก็ซินดาโก้นั่นเองครับ สามลุมหนึ่งครับจังหวะนี้